สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับ ตี๋เล็กพากินนะครับผม วันนี้ครับเรามีหมูสามชั้น มานำเสนอครับผม นี่หมูสามชั้นต้มนะครับ เราจะมาชิมกับน้ำจิ้มสามแบบก็คือ หนึ่งน้ำจิ้มสามรสนะครับ อันนี้ทำเองนะครับเหมือนกัน สอง น้ำจิ้มแจ่วครับผม นะครับสามแล้วก็กับซอสโกชูจังนะครับผม โอเค เรามาเริ่มทานเลยครับผม คำเตือนนะครับ สำหรับคนที่กลัวอ้วนห้ามกินนะเพราะว่ามีสามชั้นเยอะมาก นะครับ ลองน้ำจิ้มอันแรกกัน สามรสครับ อือหือ เออ อืม อืม ยอดมากครับ กินกันต่อนะครับกับน้ำจิ้มแจ่วครับผม อืม อืมเออจิ้ม ใส่น้ำมะขามด้วย หนึ่งโค แล้วก็ โกชูจัง ปกติมีผักนะวันนี้ไม่มีผักลืมซื้อผัก ผมจะลองโกชูจัง กินกับ สามรส เข้าไหม อืม อืม เข้านะครับ สามรสกับโกชูจัง แล้วก็ มันนุ่มๆเลย ลองเทสโกชูจัง กับน้ำจิ้มแจ่ว อืม อืม มันออก ได้ความหวานของโกชูจังนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่ว เปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึง แต่สามรสที่เข้ากันครับ สุดยอด ขอเยอะๆขอเยอะๆ อืม ก็จริงๆมีอีกตัวหนึ่งครับวันนี้ก็ทำด้วยเหมือนกันก็คือ นี่ เป็น แกงมะละกอใส่ไก่ แล้วก็ เราใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ ทำเป็นเมนูแรก กินก่อน อืม อร่อยครับกลมกล่อมเป็นแกงทางเหนือนะครับผม จะได้ความหอมของไก่ย่างครับต้องเอาไก่มาย่างก่อนแล้วก็ เอามาแกงใส่แกง อืม อืม ได้กลิ่นของเครื่องเทศครับ เพราะว่าใส่ เขาเรียกเนาะใส่มะขวัญ ทางเหนือ ใส่ เม็ดผักชี ใส่มะแขวนนะครับ